มาต่อบัดนี้พี่น้อง หลังจากจุดแล้วได้ครึ่งชั่วโมง ไม้แห้งเบิดนี่มันสิไหม้เร็วเด้พี่น้อง เฮาจุดมัน ไว้ ครึ่งชั่วโมงถ้าพี่น้องบ่มีพัดลมเป่าก็ เปิดฝาหม่องไอ้ ที่ลอตโต้เปิดไว้นี่ฝาข้างเทิงนี่จักชั่วโมงหนึ่ง ถ้าพี่น้องอันบ่มีพัดลมทางมันเด้ บัดนี้ ปิดแล้วก็ไปไสก็ไปบัดนี้พี่น้อง ติดนะบ่ต้องไปห่วงมันบ่ต้องไปรีไปหยัง บัดนี้ก็ปล่อยไม้แห้งให้มันค่อยๆถ้าไม้แห้งนี่เฮาคง ต้องปล่อยไฟค่อยๆพี่น้อง ค่อยเด้เพราะว่ามันบ่มียางไหม้นะ มันบ่มียางไหม้ นี่เดี๋ยวเบิ่ง มันเป็นจังไดจะว่า เป็นแต่อยู่ใกล้คนบ่จะว่า <laughs> อย่าไปอยู่ใกล้หมู่เด้อ ลอตโต้บ่ได้เป็นบาปเด้บาปมหันต์เด้อ อีกอย่างหนึ่งลอตโต้ก็มักเผายามแลงนำ บางมื้อได้ไปขายของนะ แต่มื้อนี้บ่ได้ไปขายของ มื้อใดบ่ได้ไปขายของก็ต้องเคลียร์งาน จนค่ำประมาณนี้แหละอยู่ผู้เดียวจัดแจงเวลา อีกฉากหนึ่งก็คือ ค่ำมืดนะพี่น้องยังบ่ได้อยู่ได้เซาอยู่บางที มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดฮอดกับข้าว ไปกินข้าวเย็นๆนั่นล่ะไปแล้วเลย นี่ล่ะเจ้าเบิ่ง เขาบอกว่าไม้แห้งนี่ พอติดแล้ว จุดได้ครึ่งชั่วโมงก็ ปิดได้เลยนี่ตรงนี้ แล้วก็ปล่อยมันบัดนี้ เดี๋ยวมันสิไปมันเอง แล้วก็ถ้าแม่นลอตโต้ไม้แห้งนี่ลอตโต้รีเตาไว้ รีประมาณ40พุ่นแหละพี่น้อง ให้เหลือ40สำหรับไม้แห้งเด้ให้มันพอดีกับเวลาตื่นนะไม้มันสิแกร่งพอดี ถ้าบ่รีไว้ขนาดนั้นนี่ โอกาสไหม้เบิดก่อนนะสูงนะ มันเร็วเด้มันใช้เวลาแป๊บเดียวเด้พี่น้องไม้แห้ง บ่รู้ว่าสิได้เบิ่งควันบ่ยามเช้าแต่พยายามสิรีไว้น้อยที่สุดนะ เอาให้เห็นยามเช้าอีกรอบนึงควันบ่คือกันเด้ควันมันบ่ค่อยซื่อนะยามตบ มันสิเป็นลักษณะใดนี่คือควันขาวขุ่นขาวเข้มเหลียวบ่ซอดเหลียวบ่ทะลุ นี่คือควันไม้แห้ง ถ้าเราเปิดเตาเต็มๆนี่ มันสิอยู่แค่7-8 ชั่วโมงพี่น้องแต่ลอตโต้เผานี่6 โมงแม่นเนาะ รีเอากับประมาณตี 4ปาไป10 ชั่วโมงหมดแล้ว ถ้าเลยนั่นไปกับแสดงว่า ซีรีส์ไปได้หน่อยนะอย่าเห็นควันน้ำนะ เดี๋ยวถ้าได้ไปซื้อสังกะสีเดี๋ยวสิมาตรงน้ำส้มควันใหม่ให้เบิ่งอีก นี่แหละพี่น้องอีกฉากหนึ่งของชีวิตอะ คำ แต่ว่ากับมวนนี่พี่น้อง นี่ของเจ้าของให้บางเลยนะ มันภูมิใจนะบ่รู้มันเป็นหยัง มันบ่เคยเฮ็ดของผู้อื่นเด้เฮาขี้คร้านเด้เฮาไปก็เฮ็ดของผู้อื่นแต่เฮ็ดของเจ้าของคำมาแล้วก็ บ่รู้มันก็ยังม่วนอยู่คือเก่ามัน แต่ผู้มักแบบสันโดษแบบลอตโต้นี่เฮ็ดได้อยู่ล่ะ จังใดสิบอกว่าจังได๋ล่ะ ข่อยละมักอีหยังที่มันเป็นของเจ้าของนะ แต่บ่มัก <laughs> อีหยังที่มันเป็นของผู้อื่นนะ บางมันจะเบิ่งควันมานี่มันสิขนาดใด <laughs> จะเบิ่ง <laughs> เห็นบ่ ว่ามาทำลาย โลกขนาดใดนี่เผาถ่านนี่ <laughs> บอกเจ้าอย่าด่าข่อยนะ <laughs> ป๊าดพี่น้องมันคักขนาดเลยเด้พุ่นน่ะ พอดีมื้อนี้ความกดอากาศคือสิ บ่ปานใดลมมันสงัดนะจักข่อยสินอนได้บ่ได้ มันเป็นไห้อีหลีเด้พี่น้อง ลอตโต้เลยย้ำเลยแหละว่าพวกเจ้าอย่าไปอยู่ใกล้ชุมชนเป็นเด็ดขาดออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ไฮ่นานั่นก็ไกลหมู่แหน่จักหน่อยนะ เฮาจุดเฮาถิ่มไว้เฮาเข้าไปนอนในบ้านออกมาก็ได้จังซี่นะมันม้อนเบิดมันก็มันบ่พอสิเบิดเตาดอกมันม้อนน่ะ ลอตโต้บอกไว้ มันบ่พอสิเบิดดอกนะว่าแต่อย่าไปอยู่ใกล้หมู่นะจะเบิ่งมันทำลายโลกทำลายโลกขนาดใด จะเบิ่ง ตายวะข่อยสินอนได้บ่บัดนี้จะว่า คือมาบอกว่าไม้แห้งนี้ จุดติด เครื่องชั่วโมงชั่วโมงนึงก็ปิดได้โลดนะไอ้ฟ้าข้างเทิงนี่ แล้วเฮาก็ไป ถ้าพวกเจ้าซีรีส์บ่รีนี่ เสียเวลาอะไรนี่ ก็ไปเบิ่งเอา ถ้าพวกเจ้าตื่นเช้าสิมาเบิ่งยามเช้าแบบเฮาเข้าไปนอนในบ้านบ่ล่ะ เฮาก็รีไว้ตื่นเช้าเฮาค่อยออกมานั่นก็ได้ แต่ลอตโต้นี่อยู่นำ ก็สิตื่นตี 4ก็ตื่นคือเก่าล่ะส่วนมากมันสิตื่นก่อนตี 3แต่ผู้ใดปฏิบัติสมาธินี่มันสิมีแนวมาบอกมาเตือนนะ หรือมันเป็นลุกก่อน ลดตรงลุกเช้าบ่ได้ มีแต่ข่อยละป่วย ข่อยป่วยข่อยสิลุกบ่ได้ นั่นคือผิดปกติของ อุปนิสัยนะ ปกติข่อยตื่นเช้านะบ่รู้เป็นหยังข่อยมัก ตื่นเช้านะพี่น้อง ตื่นเช้าในงานหลายตื่นสายในงานน้อย <laughs> บ่รู้มันเป็นหยัง ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวเบิ่งควันถ้าเห็นว่า ถ้าบ่เห็นแล้วก็เลี้ยวไปเนาะ ค่อยมาเบิ่งอันผลผลิตเอาอีก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันถ้าบ่เห็นก็ค่อยถามมาเปิด ยามเปิดเตามาเบิ่งผลผลิตเอาแล้วกันว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดแต่ลอตโต้บอกได้เลยว่า ได้เยอะ ถ้าได้ค่อยได้ไม้บักขามเราแห้งๆแบบนี้โอ้ย ภูมิใจ มันได้หลายพี่น้อง เบิ่งเสียดายมาถ่ายคำผลเนาะมันบ่เห็น โอ้ย เจ้าอย่าไปอยู่ไกลหมู่เป็นเด็ดขาด ดีมันเฉียดกระทอมไปน้อยเดียวเห็นบ่ควัน นอนได้อยู่ จังซี่สิบอกเด้อ นั่งสมาธินี่ก็บ่อยู่เด้อ <laughs> มันสิตาย <laughs> นั่งสมาธิก็ได้ออกจากสมาธิแล้วล่ะพี่มานอนอยู่เปียข้างล่างนะอยู่หม้องโซฟานะ <laughs> บัณฑิตผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมมานั่งสมาธินี่ก็บ่ได้แล้วพี่น้องมันสิตายควัน <laughs> ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมครับผมถ้าเบิ่งยามเปิดเตาได้พี่น้องเด้อขอบคุณครับ